นี่ครับผมอยู่กับเจ้าเต้ครับ ต้องถามถึงความรู้สึกเลยครับเป็นไงบ้างสำหรับ3แต้มแรกของเมืองทอง
ดีใจดีใจครับ
ทำได้แล้ว
เพราะว่ามันเป็น3แต้มแรกของฤดูกาลแล้วก็เป็น3แต้มแรกในบ้านของปีนี้ด้วยครับ เพราะว่าวันนี้ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องแก้ไขในหลาย ๆ เรื่องนะครับ
ครับผม
เพราะว่าด้วยเกมอาจจะเรามาได้ช่วงท้ายเกมครับ ด้วยพอเราได้ประตูตีเสมอแล้วมันก็ทำให้หัวจิตหัวใจของทุกคนสู้มากยิ่งขึ้นครับ มันก็ทำให้เราได้สกอร์เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้รับชัยชนะครับ
ครับสำหรับครึ่งแรกนี่ดูจะเหนื่อยๆนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นครับสำหรับครึ่งแรก
ก็อาจจะเป็นด้วยระบบของเรากับนครปฐมด้วยครับซึ่งเราก็วางแท็กติกมาดีครับเขาก็รัดกุมช่วงแรกเราก็รัดกุมครับ
ครับ
แต่เราก็พยายามที่จะได้ประตู
ไม่ประมาท
เพราะว่าตอนนี้เราต้องการ3แต้มเรารู้ไว้แค่อย่างเดียวว่าเราต้องชนะครับ
ครับผมเป็นไงสำหรับรูปเกมวันนี้พอใจไหมสำหรับเตอร์
ก็อย่างที่บอกครับยังมีอีกหลาย ๆ เรื่องที่ต้องแก้ไขครับ โดยทั้งตัวผมแล้วก็ด้วยแบบผมว่ามองว่าทุกคนในทีมครับก็ต้องแก้ไขด้วย เพราะว่าวันนี้อาจจะเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างที่จากที่เคยเล่นมาครับมันอาจจะยังไม่เข้ากันเท่าไหร่ แต่ก็โดยรวมแล้วผมมองว่าสิ่งสำคัญที่ก็ต้องเปลี่ยนก็น่าจะเป็นข้อผิดพลาดระหว่างบุคคลนะครับสำหรับบุคคลก็ผมว่าถ้าเรื่องนี้แบบแก้ไขได้ก็น่าจะทำให้ทีมเราดีขึ้นแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปเยือน8นัดซึ่งมันก็ค่อนข้างที่ลำบากอยู่แล้วครับก็ทุกคนก็พยายามทำงานให้หนักครับแล้วก็ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรครับก็จะพยายามทำให้มันดียิ่งขึ้นครับ
ครับ สำหรับการมาของโค้ชอุทัยเรียกว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของทีม MuangthongUnited เป็นไงฮะผลกระแสเป็นไงบ้างดีการตอบรับ
ครับก็พี่ไทยก็อยู่กับเราอยู่แล้วครับ ซึ่งผมก็มองว่าเราก็หลังจากที่มาริโอออกไปพี่ไทยก็บอกเดียวว่ามันก็อยู่ที่หัวใจแล้วครับตอนนี้ทุกคนก็สู้เต็มที่ครับ เพราะว่าที่ผ่านมามันอาจจะด้วยอะไรหลายอย่างหลาย ๆ ปัจจัยครับ ก็แค่บอกว่ามีหัวใจแล้วแมตช์นี้เราต้องชนะครับ
สุดท้ายนี้ฝาก ขอกำลังใจจากแฟนบอลติดตามเชียร์เมืองทองหน่อย
ครับก็ขอบคุณนะครับแฟนๆที่เข้ามาเชียร์ในวันนี้นะครับแล้วก็เชียร์ที่ทางบ้านด้วยนะครับแล้วก็ต่อไปเราต้องออกไปเยือน8นัดครับก็หวังว่าถ้าใกล้บ้านใครเป็นแฟนเมืองทองก็อยากให้กำลังใจถึงสนามครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็ เชิญเชียร์พวกเราที่บ้านก็ได้ครับแล้วก็พวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันในบ้านหลังจาก8นัดครับ
โอเคขอบคุณเตอร์ครับขอบคุณมากสุดยอด
ขอบคุณมากครับ